สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะฮะทั้งสามลิงก์นะครับเรามากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับมีรายงานจากดิแลนติกนะฮะ มีการระบุกันออกมานะครับเรื่องของตำแหน่งแบ็คขวาของทีมเรานะครับแน่นอนครับว่าต้องโยงไปในรายของอารอน วันบิซาก้านะครับซึ่งวันบิซาก้าเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงตลาดรอบนี้มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่ารูปแบบการเล่นสไตล์การเล่นเนี่ยไม่เหมาะกับ แผนการทำทีมของเอริกเทนฮากนะครับ มันก็เลยจะมีข่าวว่าวันบิซาก้าจะย้ายทีมมาโดยตลอดนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับแมนยูเปลี่ยนใจนะครับล่าสุดเนี่ยดิแอตติกบอกว่าแมนยูบอกปัดข้อเสนอกับทางคริสตัลพาเลซแล้วก็เวสต์แฮมในการสนใจดึงตัววันบิซาก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื่องจากว่าเรื่องของการปล่อยวันบิซาก้าออกจากทีมเนี่ยมันมีเวลาค่อนข้างน้อยที่จะหาแบ็คขวารายใหม่นั่นเองนะครับเลยทำให้แมนยูเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเก็บวันบิซาก้าเอาไว้ใช้งานก่อนนะครับแล้วก็ คอยไปว่ากันในช่วงตลาดรอบหน้านะครับนี่คือสิ่งที่แมนยูคิดกันเอาไว้นะฮะก็มันจัดแจงไม่ทันนะครับส่วนใหญ่ก็ไปจัดการเกี่ยวกับนักเตะขาเข้าซะเยอะนะครับใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะฮะอย่างเช่นในรายของเฟรงกี้เดยองนะครับรวมไปถึงในรายของแอนโทนีนะครับก็เลยไม่ได้มีเวลาทำอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันในตำแหน่งอื่นๆก็ประมาณนี้ตามรายงานกันออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นการยืมตัวหรือว่าการขายขาดเนี่ยแมนยูปัดหมดแล้วนะครับส่วนเรื่องของแอนโทนีนะครับเราทราบกันดีมีรายงานมาจากคลิปเมื่อเช้าอยู่แล้วนะครับก็คือแอนโทนีเดินทางถึงเมืองแมนเชสเตอร์แล้วก็เรื่องของการประกาศเนี่ยก็ประกาศในวันนี้นั่นแหละนะครับแต่ว่าณเวลาที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันยังแบบไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นนะครับก็เดี๋ยวน่าจะมีการช่วงค่ำๆหรือว่าช่วงดึกๆตามเวลาประเทศไทยนี่แหละนะครับส่วนเรื่องความพร้อมของนักเตะเนี่ยมีรายงานกันออกมานะครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ยมีความต้องการอยากให้แอนโทนีเนี่ยมาถึงแล้วแล้วก็ลงซ้อมกับทีมได้เลยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยสอง session นะครับก่อนเกมที่เราจะพบกับอาร์เซนอลในวันอาทิตย์นี้นะครับแต่ว่าเกมพบกับเลสเตอร์เนี่ยไม่ทันแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเหลือเอกสารเหลืออะไรต่างๆแล้วก็ยังไม่ได้แบบลงซ้อมด้วยนะครับแต่ว่าเกมอาร์เซนอลเนี่ยลงซ้อมน้อยแต่ก็อย่างน้อยๆเนี่ยเขาซ้อมมาแล้วจากอาแจกไงก็เอามารวมกันแล้วก็อาจจะมีรายชื่อเป็นตัวสำรองก็ได้ในเกมพบกับอาร์เซนอลนะครับขณะเดียวกันนะครับริโอเฟอร์ดินานด์นะครับก็มีการวันๆหน่อยนะครับในการที่แมนยูไปซื้อแอนโทนีเข้ามานะครับในราคาที่สูงมากๆนะครับอย่างที่เราทราบกันประมาณหนึ่งร้อยล้านยูโรนะซึ่งริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยมีการคอมเมนต์ว่า การย้ายครั้งเนี้ยมันอาจจะเหมือนกับแจ็คกรีลิชของทางซิตี้ก็ได้นะครับซึ่งกรีลิชเนี่ยย้ายมาซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ย้ายมาในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยผลงานเนี่ยอาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามาในราคาค่าตัวที่สูงมากๆมันก็เลยเป็นการกดดันนะครับทำให้ริโอเนี่ยก็มองเคสแอนโทนีเนี่ยคล้ายๆกับกรีลิชนั่นแหละว่ามันเป็นเรื่องที่ย้ายมาแล้วเนี่ยคุณเป็นนักเตะที่ดีนะคุณพิสูจน์ตัวเองในลีกฮอลแลนด์มาแล้วมีการคว้าถ้วยรางวัลมาแล้วก็จริงแต่ว่าพอมาในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาในราคาเม็ดเงินที่สูงมากๆเนี่ยมันอาจจะเป็นการกดดันแล้วก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยเล่นไม่ออกก็ได้นะครับก็มีอาการหวั่นๆอยู่นะฮะอ่ะก็รอติดตามผลงานกันดูนะครับส่วนเรื่องของการมาของแอนโทนีเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่ามันก็มีนักเตะที่ได้รับผลกระทบด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีนะครับนักเตะรวมถึงทีมงานรวมถึงบอร์ดบริหารนะครับมีอะไรมาพูดถึงกันบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับสำหรับการมาของแอนโทนีเนี่ยนะครับมันก็เป็นผลดีสำหรับเจดอนซานโชนะผลดีอย่างไรนะครับเจดอนซานโชเนี่ยนะฮะก็จะโดนขยับไปเล่นฝั่งซ้ายนะครับอาจจะไม่ได้ลงเล่นฝั่งขวาแล้วเพราะว่าตำแหน่งถนัดของแอนโทนีเนี่ยก็คือฝั่งขวานะครับเพราะฉะนั้นเทนฮากก็ให้ลงเล่นตำแหน่งนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เจดอนซานโชจะโดนโยกไปเล่นฝั่งซ้ายนะฮะซึ่งเจดอนซานโชในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำได้ดีในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการโยกกลับไปเล่นในตำแหน่งนี้อีกครั้งนะครับเหมือนกับซีซั่นก่อนนะครับแล้วก็ไปเติมเกมรุกไปร่วมเล่นกับไทเรลมาเลเซียที่ตอนเนี้ยเราก็ทราบกันดีนะว่ากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีมากๆด้วยนะครับส่วนรายที่สองเนี่ยก็ถือว่าเป็นผลกระทบด้านดีแล้วกันนะครับสำหรับอามัดเดียโล เป็นผลกระทบด้านดีระยะสั้นนะครับถ้าเกิดระยะยาวการมาของแอนโทนีเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของการแย่งชิงตำแหน่งของอามัดเดียโลอย่างแน่นอนแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยนะครับถือว่าเป็นข่าวดีเพราะว่าทางอามัดเดียโลจะได้ไม่ต้องทนเกี่ยวกับการเป็นตัวเลือกบนมานั่งสำรองนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูเนี่ยน่าจะมีการปล่อยทางอามัดเดียโลเนี่ยไปยืมตัวนะฮะเพื่อหาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอนะครับดีกว่าแบบมานั่งเป็นตัวสำรองซึ่งเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้รับโอกาสแล้วก็ฟอร์มอาจจะหายได้นะครับนี่คือเรื่องดีระยะสั้นของอามัดเดียโลส่วนเรื่องของคาซิเมโร่ครับแน่นอนครับว่าเป็นผลดีแน่นอนครับก็คาซิเมโร่เนี่ยเป็นเพื่อนร่วมชาติกับแอนโทนีอยู่แล้วนะครับทีมชาติบราซิลนะฮะเพราะฉะนั้นการมาเนี่ยก็จะทำให้ทั้งคู่เนี่ยอาจจะมี connection กันนะครับมีความสัมพันธ์อยู่แล้วก็อาจจะทำให้ผลงานเนี่ยเป็นการผลักดันผลงานภายในสนามด้วยนะครับพอมีเพื่อนร่วมชาติมันก็คุยภาษาเดียวกันมันก็น่าจะทำให้มีฟอร์มการเล่นของยกระดับของแมนยูเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะครับส่วนคนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องพูดถึงเอริกเทนฮากแน่นอนนะครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ยก็มีการตามจีบแอนโทนีนะครับมีการสั่งให้แมนยูเนี่ยไป ดึงตัวแอนโทนีมานานแล้วนะครับแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะฮะสุดท้ายก็ได้มาสักทีนะครับเกี่ยวกับแนวรุกที่รู้จักแนวทางการเล่นของเขาเป็นอย่างดีนะครับรู้จักแนวทางการทำทีมของเอริกเทนฮากเป็นอย่างดีเป็นคนรู้มือนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นดีลที่เทนฮากอยากได้นั่นแหละนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะแพงก็ตามอะนะฮะแต่ว่ามันเป็นดีลที่ตอบโจทย์แล้วกันนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกันไปนะครับส่วนผลกระทบด้านลบกันบ้างนะครับการมาของแอนโทนีเนี่ยแน่นอนครับว่ามาคาแรชฟอร์ดเนี่ยอาจจะโดนผลกระทบก็ได้นะครับโอเคแรชฟอร์ดเนี่ยเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับมันอาจจะไม่ได้ทับกับแอนโทนีหรอกแอนโทนีเล่นฝั่งขวานะครับแต่อย่างที่บอกกันไปครับก็คือแอนโทนีมาฝั่งขวาจะดอนซานโชก็ต้องโยกไปเล่นฝั่งซ้ายไงเพราะฉะนั้นมันจะทับกับทางมาคาแรชฟอร์ดแล้วยิ่งมาคาแรชฟอร์ดเนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ยผลงานที่ขึ้นลงๆแบบนี้ อยู่ในทิศทางที่ไม่ค่อยดีนะครับมันก็มีโอกาสหลุดเป็นตัวสำรองก็ได้เหมือนกันหรือหลังๆเนี่ยอาจจะมีการโยกไปเล่นในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าก็ได้นะอย่างที่เราได้เห็นกันในช่วงสองเกมที่ผ่านมานะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายครับก็คือแอนโทนีลองกานะครับการมาของแอนโทนีเนี่ยแน่นอนครับชัดเจนเลยฮะตำแหน่งมันก็จะมีการซับซ้อนเพิ่มขึ้นทำให้แอนโทนีลองกาเนี่ยอาจจะมีโอกาสลงสนามลดน้อยลงไปอีกนะครับถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเจ้าตัวเนี่ยจะเล่นได้ในรูปแบบที่เทนฮากต้องการก็ตามแล้วก็รายต่อมาครับก็คือฟากุนโด บีเอสตี้ครับอารมณ์คล้ายๆกับอามัดเยโร่ครับคือปกติแล้วเนี่ยไม่ได้ซื้อแนวรุกรายใหม่เข้ามาอามัดเยโร่ก็มีโอกาสยากอยู่แล้วนะครับพอแอนโทนีเข้ามาอีกนะฮะก็น่าจะต้องโดนปล่อยออกจากทีมไปแต่ว่าน่าเสียดายครับเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บก็ต้องเลื่อนกันไปก่อนเรื่องของการปล่อยตัวนะครับก็อาจจะมีการปล่อยตัวอีกครั้งในช่วงมกราคมก็ได้หรือว่าตลาดซื้อขายกลางซีซั่นนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายครับก็เป็นเรื่องของการบริหารของแมนยูนะครับที่มันไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมีการรายงานกันออกมานะครับว่าจริงๆเนี่ยค่าตัวของแอนโทนีเนี่ยมันจะถูกกว่านี้นะครับถ้าเกิดแมนยูเนี่ยเลือกซื้อตามที่เทนฮากต้องการตั้งแต่ช่วงต้นตลาดนะครับตั้งแต่เพิ่งจบซีซั่นแมนยูมีการประกาศเทนฮากเนี่ยคุณควรไปซื้อมาเลยนะครับถ้าเกิดเทนฮากเนี่ยให้รายชื่อมาแล้วแต่ว่าแมนยูเลือกที่จะไม่เจรจาในช่วงนั้นแล้วก็มาเจรจาในช่วงท้ายๆของตลาดทำให้อาแจกเนี่ยก็มีการโกงราคาค่าตัวที่สูงนะครับมันก็เลยเป็นผลที่ไม่ดีสำหรับการบริหารของแมนยูสักเท่าไหร่แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานกับการคว้าตัวแอนโทนีอีกด้วยนะครับทั้งๆที่คู่แข่งเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับสำหรับแอนโทนีนะนักเตะก็มีใจย้ายมาอยู่แล้วแต่ว่าคุณใช้เวลานานมากๆคือเราเนี่ยลากดีลนี้มานานพอสมควรนะจนถึงช่วงท้ายๆของตลาดนะครับแล้วก็มีราคาที่สูงที่แพงอีกด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่ทางบอร์ดบริหารต้องไปแก้ไขกันในเรื่องของรูปแบบแบบนี้นะครับนะเรื่องของราคาค่าตัวหรือว่าทำงานต้องไวกว่านี้นะครับให้มันชัดเจนกว่านี้นะฮะถ้าเกิดเทนฮากต้องการคุณก็ต้องรีบจัดการเลยในช่วงราคาที่มันยังไม่โดนโกงสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าเรามาซื้อตอนที่ทางอาแจกเนี่ยเขารู้แล้วว่าแมนยูต้องการจริงๆนะครับเขาก็เลยโกงแบบโกงแบบสุดๆเลยอะนะครับราคามันสูงมากนะฮะแต่ว่าโอเคสุดท้ายแล้วเนี่ยเอริกเทนฮากได้นักเตะตามที่ต้องการมันก็ ต้องรอดูผลงานกันต่อไปแล้วก็แฮปปี้กันไปนะครับส่วนเรื่องของเฟรงกี้เดยองเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วน่าจะมีคนเห็นแล้วแหละเกี่ยวกับกระแสข่าวนี้นะฮะแต่ว่ามีการถามมาจากคลิปเมื่อเช้านะครับว่าเฟรงกี้เดยองเนี่ย เดินทางมาลอนดอนเพราะอะไรนะครับก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าการเดินทางของเฟรงกี้เดยองแล้วก็เมมฟิสเดปายมาที่ลอนดอนเนี่ยมาร่วมงานแต่งของดอนนี่ฟานเดเบกนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการย้ายทีมแต่อย่างใดนะครับคอนเฟิร์มชัดเจนนะฮะจากหลายๆสื่อในอังกฤษแล้วก็ในสเปนอีกด้วยนะครับ แล้วก็มีรายงานจากเทเลกราฟนะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอริกเทนฮากกำลังมองหากองกลางอีกสักหนึ่งคนนะครับแต่ว่าด้วยค่าใช้จ่ายที่แมนยูเนี่ยใช้ไปเยอะแล้วนะครับทำให้การไปมองหานักเตะรายใหม่เพิ่มเติมในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางโดยเฉพาะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากพอสมควรนะครับก็ต้องรอดูกันไปก่อนนะครับในช่วงตลาดรอบหน้า ส่วนนักเตะในรายของวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยต้องจับตาดูดีๆครับเนื่องจากว่ามีรายงานจากสกายสปอร์ตเนี่ยแมนยูเนี่ยมองว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ดีนะครับแมนยูมองว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงนะครับเป็นนักเตะที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นนักเตะที่สามารถพัฒนาได้อีกไกลนะครับแต่โอเคแหละเรายังไม่รู้หรอกครับว่าแมนยูจะซื้อตอนไหนแน่นอนครับว่าซัมเมอร์นี้ไม่น่าจะทันแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีการเจรจาเกิดขึ้นด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าจะเอาโรนัลโดไปสลับดีลนู่นนี่นั่นนะครับแต่ถ้าเกิดตัดเรื่องของการซื้อตัวเนี่ยแมนยูชอบแล้วซึ่งตอนนี้เหมือนกับว่าแมนยูเล็งเอาไว้แล้วนะครับว่าในอนาคตเนี่ยเราสนใจนะแล้วก็เราเนี่ยต้องการคว้าตัวนักเตะรายนี้นะฮะก็ข่าวออกมาเชื่อกันว่าหลังจากเนี้ยถ้าเกิดเจ้าตัวยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่เนี่ย คาดกันว่าแมนยูน่าจะเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับดีลนี้นะครับเพราะว่าแมนยูก็อย่าลืมนะครับกองหน้าตัวเป้าแมนยูยังไม่ได้เสริมนะครับอ่ะก็น่าสนใจนะฮะผมก็ติดตามนักเตะรายนี้อยู่เอาใจช่วยแล้วก็เชียร์นะฮะให้แมนยูซื้อเหมือนกันนะครับ ส่วนสถานการณ์ของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยนะครับก็มีรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น ครับมีการระบุกันออกมาครับว่าจริงๆแล้วเอริกเทนฮากเนี่ยเปิดโอกาสให้คริสเตียโนโรนัลโดย้ายทีมได้ตั้งแต่เมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับแต่ว่าดีลเนี่ยมันยังไม่คืบหน้าเพราะว่าทางเจ้าของสโมสรเนี่ยมีการต่อต้านเกี่ยวกับการขายคริสเตียโนโรนัลโดนะครับมันก็เลยทำให้เป็นดีลที่ค้างคามาจนใกล้ที่จะปิดตลาดซื้อขายนักเตะแล้วนะครับโรนัลโดก็ยังไม่ชัดเจนเรื่องของการที่ไม่รู้ว่าจะได้ย้ายหรือเปล่าอะไรอย่างไรนะครับบวกกับทั้งระดับเจ้าของสโมสรก็ไม่อยากขายด้วยนะครับทั้งที่ผู้จัดการทีมบอกว่าอ่ะถ้าคุณอยากไปก็ให้อิสระในการย้ายนะครับ โอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ